สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรลิซ่า
แจ๊กแม่ดอกเบี้ยนี่ก็ได้
<laughs> สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเคาท์ดาวน์ด้วยกันกับน้องลิซ่านะคะ แม่ๆเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะคะ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำอืมมาเคาท์ดาวน์ด้วยกันค่ะ มาดูว่าน้องลิซ่าจะฉลองนะคะ จุดพลุตื่นตระหนกตกใจไปกับเสียงพลุเคาท์ดาวน์กันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังด้วยกันเนาะแม่ๆน้องลิซ่ากับแม่ใบหยกคืนนี้ก็เคาท์ดาวน์ไปด้วยกันกับพวกเรานะคะ ไม่ยอมนอนเลย
เฮ้ยมามาทางไหนนี่ฮะฮะมาทางไหนมากินนี่
เอาดาว
เอาลุกไปลุกไปลุกไปเข้าดาวเร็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 วหกทุ่มแล้วหกทุ่มแล้ว
มาแล้วออกมาแล้วกันแล้ว
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
เร็ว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 
ห้าห้าแล้วโอ้โห
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่
เอาสเปซ
<laughs> ไหนเรามาคุยกัน
เดี๋ยวสเปซ
สวัสดีค่ะ <laughs> แม่แม่เตรียมเขาดาวด้วยกัน
เร็ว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 ปลุกแม่หมวยเร็วเร็ว
เอาไม้กวาดมาก่อนลูก ไม้กวาดมาเร็ว กวาดบ้านก่อน นี่ก็กำลังแยกย้ายวงหมูกระทะเหมือนกันค่ะ แม่กำลังเก็บถ้วยเก็บชาม
เออมาเท่าไหร่มานั่น
เอาตอนแบบ
เออ เตรียมลูกเตรียม เตรียม
โอ้ย
ดอกไม้ไฟ
ไป
<laughs>
ไปปลุกแม่หมวยขึ้นเร็วๆมันถึงมาแล้วเอิญ
เอออย่าเสียงดังเดี๋ยวอาละตื่น
น้อยน้อยลุก
อืม
ก็เตรียมตัวเขาจะเอาไว้ไหวแล้วพวกนี้จะ
อีกสี่นาทีเท่านั
พวกคนตัวนั่น เอาเข้าดาวทำไมเข้าดาวทำไม
้นนะคะอีกสี่นาทีเท่านั้นจ้า
แม่ถือให้หนูเลย
วางไว้ลูกไม่ถือ
ได้หนูขออันนี้ได้ไหม
อะไรอ่ะไปจุดสิ
เรียกว่าจุดยังอันนี้กี่ทุ่มแล้วอ่ะ
มีอีกห้านาทีอีกห้านาที
อีกสี่นาทีลูกอีกสี่นาท
สี่ สาม
ี
สองหนึ่งั
ย ง
สามเอ้ย
สิบ
ประมาณตอนนี้ประมาณห้าทุ่มห้าสิบหกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วใกล้ถึงแล้ว
อืม
สิบ
ลูก
เก้า
ตุ้มตุ้มตุ้ม
แปด เจ็ดหกห้าสี่
ยัง
สองหนึ่ง
ยัง
ตามมา
ยังยังเอาไม้กวาดไหม
มา เริ่มจากยี่สิบเลยยี่สิบ
ใช้เอาไม้กวาด ใช้เอาไม้กวาด
ยี่สิบเก้า
ใจเห็ดกันท่านไม่ถือมายังไงนี่
ยี่สิบ
นู่นไปยืนกันตรงนู้นไป
ก็เตรียมตัว
เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเลย
ไปยืนกันตรงนู้น
ก็เตรียมตัว
ฟังฟังได้ยินเสียงเขาตุ้มก่อนค่อยค่อยค่อยทำ
ถ่ายรูปด้วยก่อน
มึงไงพ่อตายไม่เสียเลย
อุ้ยดวงจันทร์ ดวงจันทร์อะเที่ยวดูดวงจันทร์ ก็จะฉีดได้สองดวงคนดวงจันทร์ ทุกคนเตรียมตัว
ลิซ่าตื่นเต้นไหมลูก
แดงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เร็วเตรียมตัว
ไม่เรียกอะไร
ไปแม่แล้ว พ่อพ่อมันพ่อมันเร็วจะดาวดาวแล้วทำไมถึงก็ตื่นแล้ว เย้ห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
เอิ้นแม่มันเอิ้นแม่มัน
ใกล้แล้วใกล้แล้
ห้าเจ็ดแล้ว
ว
ห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดแล้ว ห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดแล้ว
จ้าบอก ใกล้จะได้นอนแล้วจ้าลิซ่าบอกใกล้จะได้นอนแล้วจ้า
ก็จะได้ฉีดแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งถืออย่าพึ่ง
ก็มาปลุกแม่เลย
ใกล้จะได้นอนแล้ว
ก็เตรียมตัวแม่บอกว่าพร้อม
ใกล้แล้ว
แปดแล้วก็แปดแล้ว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 
นี่เกิดบ้ามันก็เห็น
เราเลยที่ อะไรนะคะอะไรนะ แปดอยู่เลยแปดอยู่เลย
นี่หนุ่ยเกิดมามันก็เห็น
มีแต่นอนเด้มีนอน
แปดแล้วป่า
อันน้องพลอยถือเอาไหนคน
กี่แล้วกี่แล้ว
ถือ
แปด
ถือ
มีอีกไหมอ่ะ
ถือ
มันเหมือนไงได้น่ะนะ
เนาะ
หนูขอใช้ดีนะ
เออ
ถือ
กี่กี่ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไกลแล้วไกลแล้ว
ทนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันก็ตายคน
เก้าแล้ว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  เก้าแล้ว
มันไม่ได้มากินไม่กล้าไปไหนมากินอ่ะ
เก้าแล้วเก้าแล้ว
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว สวัสดีค่ะ คุณแม่นานาชาบอกยังไม่นอนเหรอคุณแม่มารอเขาดาว กันเหรอคะเด็กๆสนุกกันใหญ่ใช่คุณแม่นะเดี๋ยวหนูจะหันกล้องด้านหลังนะ นี่ เด็กๆตื่นเต้นมาก
เต้นเต้น
อ้าวเท่าไหร่แล้ว
เก้าแล้ว
แล้วเลยน่ะ
เขา
เท่ายังเสร็จยัง ยังอีกหนึ่งนาที
เก้าแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เต้นเลยไอเจไอทีมขอเลย ไอมีทุ่มไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถูกแผลเดี๋ยวเข้าไปเหมือนหรอ
ไม่ต้องกลัวลูกอ่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่แม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะแม่แม่ Happy New Year
ใส่กัน มันฉี่แล้วแต่ใส่กัน
โอ้ไม่ได้ออกไปดูพลุอ่ะลูก ไปดูฝั่งนู้นนู่นนู่นพลุสวยเลยนู่น
มาทางนี้มาทางนี้ โน่โน่โน่สวยสวยเห็นป่ะ
โอ้ยเอานี้ หอนไปดิ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้แม่แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุข
จ้า
เป็นปีที่ดีเป็นปีที่เฮงนะคะ ดวงดีตลอดปีตลอดไปเลย
เอาไปเอาไป
โอ้ วู้
ดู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 
ช้า ช้าไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว เออไม่ต้องกลัวนะ เก่งมาก ชาเก่งมากเลยโอ้
สวัสดีปีใหม่ครับ
ควบถูกควบยากมานะปีเก่าเด้อ
ไปแล้วเด้อปีหกแปด
มันมีโศกมีลาบเด้อไม่ไม่ไม่หรอก
เย้หมดเวลาแล้วเวลา
นี่ไงเก็บไว้ได้จุดอยู่ดิ
เวลาความบอกป้าเราไปจุดตรงนะ
อยู่ตรงนี้แหละดีแล้วลูกหน้าบ้านนี่แหละ
นี่ตัวนี้น่ะมันเห็น
เฮ้ยใครไม่โทษอีกบ้างอ่ะ
ลิซ่าเก่ง ไม่มีแล้วลูก
เมื่อไรซื้อๆมันหอย
ซื้อมาสองอัน
ซื้อมาเลย
เอาเอานี่เอาเอานี่ไปคิดเลย
วิว
แม่นรวดเลย
จะได้นอนแล้วลูกจ้า สีได้นอนแล้วลูกสีได้นอนแล้ว
แล้วมันยางกันเนี่ย ก่อนเหรอ
ครับ
เออ
อ้าว
เอ
ให้พี่ไปแท็กไป
โอ้สวยสวยสวย
อ
ให้พี่ไปแท็กไป
มีมี
ยายขอเลย โอ้หมดแล้ว
เออ
ยาย
<laughs> เก่งเว้ยลิชาเก่งแล้ว
ห่วยมึงจะซัดได้ไหมน่ะ
ก็เป็นคนฉีดใช่ไหมก็เป็นคนฉีดก็เป็นคนกวาดด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ยอมฉีดออกไปตรงดินเนาะ
หมดแล้ว โดนกันเด้อ
อืม
เฮ้ยกลัวเสียไม่ต้องดี มันไม่พุ่งแล้ว
<laughs> นี่พุ่งเหรอ
พุ่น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 มังพุ่นมังพุ่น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 
นู่นนู่นเขาจุดสวยๆตรงนู้นนู่นเห็นไหมนู่นบ้านกระโพนู่น
พุ่นเต็มบ้านไปพุ่น เต็มบ้าน
เปิดพิ
บ้านกระโพเขาจุด
ซองหลุดมาคืนเลย
บ้านเราไม่มีหรอทำไมไม่ไปซื้ออ่ะ
ไม่มีหรอกบ้านเรามีช้าง เราจุดแค่อันเล็กๆพอ
ให้ช้างตดไง
<laughs> บ้านเรามีช้างเราจุดอันเล็กๆก็พอ
เสร็จแล้ว เอิมจุดให้หน่อย
ให้พ่อจุดให้
พุ่นเอ้ย
จาก จากพี่ก็โดนหน่อย
ใครก็ได้เออ
ใครก็ได้จุดให้หน่อย เดี๋ยวเอาไปเนี่ยมันเหลืออันเดียวเนี่ย
ให้ยาย
โอ้
ยายยายยายไม่ไป
โหสวัสดีปีใหม่นะคะ
ยาย
นี่
เอาเลย
ยายเอานี่
เอาด้วย
มาทางนี้ มันจะรู้ไม่ตาเลย
บอกว่าจะรู้ก็ไม่รู้นะตัว
ต่อแถว
แบบแบบนี้เขาเรียก
เขาก็สามารถทางนี้ไฟสีแดงไฟ
ที่เขาลูกโป่ง ฉันมาแล้ว มาอย่างสวย
โอ้โหเขาจุดกันเยอะมากเลยเนาะ โอ้มากระโพจุดเยอะมาก
มันก็เป็นเต้าข้าง
<laughs>
มันหยุดแล้วนี่หยุดแล้ว
มันหมดแล้วลูก สวัสดีปีใหม่นะคะแม่แม่ <laughs> ขอบคุณที่มารอเคาท์ดาวน์ด้วยกันกับน้องลิซ่าแบบกระชั้นชิดเนาะ <laughs> หนูก็มัวแต่แบบว่า เก็บจานล้างจานให้เรียบร้อยนะคะอืมช้าจ๋าสวัสดีปีใหม่นะลูก ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะ สวัสดีปีใหม่นะแม่ใบโยก ขอให้เด็กๆสุขภาพแข็งแรงนะลูก แม่ขอถ่ายรูปหน่อยลูก แม่แม่ขอถ่ายรูปหน่อย แม่ขอถ่ายรูปหน่อย
เร็วๆก่อนที่มันจะหมด
อ่า
ลองทุบ
น่ารักดี
หมด
หมดแล้ว
หมดความหวังที่เราจะ
โอ้
มาในตัวที่เรา อุ้ย
ไป แยกย้ายไปนอน
เออแต่ยังไม่หมดนะ
แยกย้ายไปนอนค่ะแม่แม่นะคะขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะคะ ในเวลาเพียง สิบ นาทีเนาะกระชั้นชิดมาก ๆ เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันใหม่เนาะแม่แม่ๆค่ะพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่นะคะ ไปนอนกันแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย Good night.